ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Lethal Company ครับผม เป็นเกมที่แบบว่าเราต้องร่วมแรงร่วมใจโดยการไปขายของนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมที่กำลังมาแรงเลย ตอนนี้เรียกว่าฮิตกันมากๆ และวันนี้ผมก็จะมาเล่นโซโล่ครับผม โดยที่ไม่มีเพื่อนมาช่วยหรืออะไรใครทั้งนั้นครับผมนะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นคนเดียวกันนะครับผม และผมก็จะมีแผนของผมอยู่ก็คือ ผมจะทำการขายของวันแรกให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบครับผมนะ ก็โอเค ไป let's go เอาละของในตัวเราก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตู้ก็ไม่มี เอาละก่อนที่เราจะไปเช็คตังค์กันก่อน H E L P เริ่มมาเราต้องพิมพ์ help ก่อนครับผมใน H E L P มันจะมีบอกอยู่ กด enter ไป เรามีอยู่ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทก็เล่นกับเพื่อนไปแล้วครับผมนะ อันนี้เราจะ save ตังค์ตัวเองเอาไว้นะครับผม ตอนแรกปกตินี่คือจะมีเงินอยู่ทั้งหมดประมาณ หกสิบ บาทในเกมใช่ไหม แต่อันนี้ด้วยความที่เล่นเรายังติดค้างอยู่ก็โอเค มาไปที่ store S T O R E กด Enter สิ่งที่เราจะใช้ก็จะมีแค่อย่างเดียวก็คือ Flashlight แต่ผมจะสั่งเป็น Pro Flashlight เลยดีกว่า พิมพ์ P R O ก็พอละ นี่ แล้วก็กด Confirm Con เฉยๆก็ได้ กด Enter ไป จุดที่เราจะไปน่าจะเป็นดาวสินะ ก็พิมพ์คำว่า Moon M O O N S ครับผมนะ ดวงดาวที่เราจะไป อุปสรรคที่จะมีน่าจะมีไรนี่กับอะไรเนี่ย อ่านว่ายังไงวะเนี่ย ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกัน T I O N กด confirm ไป โอเค ก่อนที่ผมจะเริ่มหาของเนี่ย ผมจะทำการแบบว่า รอเขามาส่งก่อน แบบว่าเอาของมาส่งให้ก็คือ Pro Flashlight นั่นเอง แผนของผมก็คือ ผมจะหาของสามชิ้น ก็จะมีชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งชิ้นเล็กสองชิ้นครับผมนะ เล่นโซโล่สบายมากผมบอกเลย ถ้าไม่ติดตรงที่ว่า <laughs> เรากลัวผีนะ แต่ก็มีเวลาจำกัดห้ามถึงเวลากลางคืนเด็ดขาด เพราะไม่งั้นจะมี monster แถวนี้เพียบ เดี๋ยวผมรอ Pro Flashlight มาก่อน จริงๆเกมนี้ก็ไม่รู้ว่า จริงๆเกมนี้มันก็มี mod อยู่เนี่ย แต่ผมไม่รู้ลงยังไง ซึ่งผมขอไม่ลงจะดีกว่า โอเค กด E เอาละ ไป ดูซิว่าเล่นคนเดียวจะรอดหรือเปล่า แต่จริงๆก็เล่นมารอบสองรอบแล้วนะ อันนี้รอบที่สามแล้ว โอเค บางสถานการณ์ผมอาจจะเสียงดังไม่ได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า อาจจะมี monster บางตัวที่ ฟังเสียงมนุษย์อย่างผมก็ได้นะครับ โอเค กดคลิกขวาเป็นการแบบว่าสแกนหาของเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ไม่เจออะไรเลยฮะ ว้าว ชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น โอ้มีกุญแจด้วย กดวางก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นใหญ่ออกไปก่อนนะครับผม โอเค เอาไปวางไว้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่า กุญแจได้ใช้หรือเปล่า คลิกขวาเช็ค ผมไม่รู้ว่าจะเจออะไร คลิกขวา ชิ้นเล็ก เป็นแผ่นเหล็ก เยี่ยม What the ลูกอม กินก็ไม่ได้นะ <laughs> มันกิน มันขายได้สามสิบห้าเลยเหรอ ผมว่าจะไม่มีตัวอะไรนะ ตอนนี้ อย่าไปเจอหนอนก็พอแล้ว อันนี้คุยอยู่คนเดียวเนี่ย เอิ่ม การมีใยแมงมุมแบบนี้ เสียงอยู่ไหนวะ เอ่อ ผมว่านะ เราไม่ควรจะ เราไม่ควรไป โอ้โห ผมต้องสละ เอากุญแจออกไปดีกว่า โอเค เดี๋ยว เราออกจากที่นี่กัน ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ว่าผมออกดีกว่า โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาชิ้นใหญ่ ปกติถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ เกมนี้ความฮาก็คือเพื่อนครับผม บอกเลย โอเค เดี๋ยวจะกลับไปเอาชิ้นใหญ่กัน โอเค ถึงแล้ว เยี่ยม กด G วาง แล้วก็ปิด เอากดปิดอันนี้ดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวขอชาร์จไฟฉาย โอเค เต็ม เอาละ ไปกัน คลิกขวา ดูยอดรวมก็ ร้อยสิบห้าบาท เดี๋ยวนะ วัดโควต้าสามร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห what ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ แต่มีเวลาภายในสามวัน ตอนนี้ก็เหลืออีกสองแล้ว สงสัยต้องไปดาวดวงอื่นบ้าง จริงๆดาว จริงๆจุดแรกที่เราไปนี่มันก็ ง่ายนะ ทางไปมันอยู่ใกล้ๆด้วย อันนี้ไปวอล มันอ่านว่าอะไรวอลเหรอ ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ว่าโซโล่จะ ทำถึงหรือเปล่า งานงอกอยู่นะครับเนี่ย ต้องหาชิ้นใหญ่สักสองชิ้นได้อะ เผื่อๆหาเยอะกว่านี้ หืม แล้วป่าแบบนี้ด้วย ฮัสซัดเลเวลซี ข้อเสียของมันคือเราไม่สามารถกด M เพื่อเปิดดูแมปได้ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเล่นเกมนี้บ่อยๆก็ เราต้องจำเส้นทางให้ได้ก็พอ โอเค มีสะพานอย่างนี้ก็ก็คือถึงแล้วแหละ แต่ โอ้ดีที่เป็นสะพานหิน ถ้าสะพานตรงนั้นนะ บอกเลยสองคนถ้า เดินมาพร้อมกันนี่คือสะพานถล่มผมบอกเลย แต่อันนี้เรามาเล่นคนเดียว ไม่มีปัญหาแน่นอน อืมนึกว่าจะมี jump scare โอเคกดที่ขวา แต่ว่าผมจะไม่เจอไอ้ผีเด็กผู้หญิงแล้วเนี่ย ถ้าผมเจอนี่คือ ต้องรีบออกจากที่นี่ เพราะผมก็โดนมาแล้วครั้งหนึ่ง เฮ้ย เอาไว้ คิดไปเอง เดี๋ยวขอเลาะดูชิ้นอื่นบ้าง โอเคเจอแล้ว อันนี้แน่นอน มันคืออะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันก่อน จะเอาชิ้นใหญ่กลับไปนี่มันก็ใช้เวลาอยู่เนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาชิ้นใหญ่อีกแค่ ชิ้นเดียวก็พอละ เส้นทางแบบนี้ไม่เคยเจอฮะ กดที่ขวา มี exit ได้กุญแจมาฮะ เอ๊ะทำไมสภาพห้องแบบนี้ผมไม่เคยเจอเลย ปกติเล่นกับเพื่อนนี่คือห้องหน้าตาอะไรอย่างงี้คือจะไม่เคยเจอเลยนะ น่าจะมีการอัปเดตใหม่ นี่อะไรอะ มันหน้าตาอย่างกับถังน้ำฮะ ผมว่า โอ้ผมบอกเลย ผมรู้สึกถึงความอันตรายของที่นี่โอเคเดี๋ยวผมต้องหาทางออกกันก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะกลับเอาชิ้นใหญ่กันนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ยานกันก่อน ถ้าไม่ติดที่ว่าไป ไปเจอยักษ์อะนะ ย้าย <laughs> สะพานถล่มเฉยเลย ผมว่านะ ที่สะพานถล่มน่าจะตัวผมน้ำหนักเยอะเกินไปแน่ๆโอ้เดี๋ยวนะ ที่ผมถือนี่มันก็ชิ้นใหญ่นี่หว่า ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้อะแต่หวังว่าจะไม่เจอไอ้หน้ากากขาวนะ หน้ากากขาวนี่คือ ไม่ควรสวมใส่อย่างยิ่งเลย ถ้าสวมใส่ปุ๊บ เราจะตายทันที ถามว่ารู้ได้ยังไง ผม ผมไปโดนแบบนี้มาตั้งแต่ตอน ไลฟ์ครั้งก่อนละ โอเค เดี๋ยวของชิ้นเล็ก ไว้พวกนี้ให้หมด เดี๋ยวจะกลับไปเอาชิ้นใหญ่ ที่เอาวางไว้หน้าประตู โอเคเราจะกลับเข้ายานกันเลย อ่า เอากด G วางโอเคปิด ดูสิว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบเก้าโอ้ my god ไปดีครับรออะไร ไม่อยากเชื่อว่าเล่นคนเดียวจะได้เนี่ย โอเคมีเวลาอีกสองวัน ดาวที่เราจะไปต่อเดี๋ยว ขอคิดก่อน จุดที่ แต่ละที่ โอ้โอเคผมว่าไปอันแรกดีกว่านะ P I O N คอน โอเค เอ่อและ แลนชิป วันสุดท้ายแล้วครับผม โหหน้าฝน คือถ้าผมทำภารกิจไม่สำเร็จนี่คือเรียกได้ว่า เจ๊งมากๆอ่ะ มีน้ำมีอะไร ไอ้พวกนี้อันตรายเนี่ย คือถ้าเดินลงน้ำนี่คือจะจมไปทันที วันที่ หนึ่งสุดท้ายแล้ว โอ้โหเราส่องทางปิดหมดเลยเนี่ย ห้องหน้าตาแบบนี้ เขานี่เขาปรับเปลี่ยนรูปร่างใหม่หมดเลยใช่ไหม อย่าเจอหนอนเจออะไรนะโอเคห้องนี้ตัน ต้องคอยมองเพดานให้ดีไม่งั้นจะมีหนอน ห้องนี้ล็อกแฮะ โอเคได้ของชิ้นหนึ่ง เฮ้ย เจอชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งแฮะ โอเค เดี๋ยวกลับมาเอาฟิล แต่ยังดีนะฮะที่ได้ชิ้นใหญ่มาหนึ่งชิ้นโอเคเดี๋ยวเราจะกลับทางออกเข้ามาปุ๊บ ห้องเรียกได้ว่าสองทางนี่ปิดหมดเลย โอเคทางออกอยู่ตรง เสียงอะไร เสียงเหมือนใครมาไอ้นี่เลยอะ เหมือนใครเปิดประตู โอเคเดี๋ยวจะไปแบบระมัดระวัง จะคอยคลิกขวาเช็คของไปด้วย โอเคดึงปุ๊บคือต้องรีบออกจากที่นี่ปั๊บเลย ไอ้พวก monster ใน นี้เนี่ยคือมันจะชอบที่มืดๆเพราะฉะนั้นผมต้องรีบออกจากที่นี่ โดยเร็วที่สุด และที่สำคัญคือถ้ามาเล่นโซโล่เกมนี้ ทุกคนต้องคอยพยายามแบบว่าจำทางออกให้ดีถ้าจำไม่ได้เท่ากับ ตาย เดี๋ยวไว้นี่ก่อน ฟ้าผ่าหรือเปล่า ต้องฟังเสียงให้ดี เดี๋ยวต้องคอยดูพื้นให้ดีเนี่ย โอเคข้างหน้ามีน้ำ น้ำนี่น่าจะแบบว่าเหยียบแล้วจมไปเลยโอเคเอาของมาวางเอาละเราจะไปเอาชิ้นสุดท้ายกัน ฟ้าไม่ผ่าเฉย ผมเลือก โหมดอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย เอ้าทำไมผมกด spacebar ไม่ได้ อ๋อ stamina หมด ฮึบ อ่า โอเค อือหือ พอแน่นอน ไปดีกว่า ศูนย์วัน เราจะไม่ไปดาวอื่นแล้ว เราจะไปขายกันเลย The Company Company Building โอเค เอาละ การขนของพวกนี้ มันก็ต้องใช้เวลาอีก ไฟฉายเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ด้วย โอเค ปิดไว้ อ่า นี่แหละ วัน เอ๊ะ ทำไม โอ้ ตกใจหมด ผมก็ว่าอยู่ทำไมสแกนมันได้ สองร้อยสิบสอง โอ้โห โดยปกตินี่กด G วางเลยนะ แต่นี่เขาน่าจะเพิ่มปุ่มแบบว่ากด E วางบนโต๊ะได้เลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เพราะบางครั้งผมกด G แล้วมัน วางกับพื้นอ่ะ มันเป็นประจำเลย โอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็น จะรีบเปิดไปไหนวะนะ เราจะไปวางขายกันเลย แต่ว่าเหลือประมาณ กี่ชิ้นแล้วเนี่ย สองชิ้นแล้วก่อน ใจเย็นนะ โอเค เหลืออีกสองชิ้น ชึบ โอเค มันจะรีบคว้าไปไหนเนี่ย ทำไมขายไปขายมามันได้สองร้อยหกห้าเนี่ย หักภาษีอะไรด้วยเปล่าเนี่ย โอ้ผมตายแน่ๆเลยอะ เอ๊ะ อุ้ย สี่ร้อยหกสองป่ะ ใช่เหรอ ผมไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ผม ออกเดินทางก่อน ต้องรอดูแล้วกัน โอ้ ครั้งต่อไปไม่รู้ว่า โควต้าจะเท่าไหร่ โคเอ้ย อ่า overtime อือหือ โอเค ก็พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่นโซโล่ที่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เป็นคนแบบว่ากลัวผีกลัว ปีศาจหรืออะไรอย่างนี้ แนะนำว่าเกมนี้ให้เล่นกับเพื่อนๆจะดีกว่าครับผมนะเรียกได้ว่าสนุกแน่นอนบันเทิงแน่นอนเกมนี้เล่นได้ทุกคนแน่นอนถ้าซื้อนะ เกมนี้ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเอามาเล่นเกมนี้เรียกว่าเป็นคอนเทนต์หากินอีกเกมเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลองมาเล่นได้นะครับ Lethal Company ใน Steam นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าราคาอะไร เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ